น้องกวินตั้งแต่ยืนได้ inner นายแบบก็มาโพสท่าเป๊ะอวดแม่ศรีริต้าหล่อนะเนี่ยทำเอาบรรดาพี่สาวคนรักเด็กกดไลค์กด love ให้แทบไม่ทันกันเลยทีเดียวสำหรับน้องกวิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อคุณแม่ซุปตาร์ศรีริต้าเจนเซ่นและกรณรงค์เดชโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์ล่าสุด ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมสตอรี่@ศรีริต้าเจนเซ่นพร้อมแคปชั่น ผมมาแจกความสดใสครับ Good Morning ซึ่งเผยให้เห็นภาพของน้องกวิน ในลุคหล่อเป๊ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แถมยังยืนโพสท่าเท้าสะเอวลีลาไม่แพ้นายแบบมืออาชีพ ให้คุณแม่คนสวยลั่นชัตเตอร์ โห พกมาทั้งความน่ารักทั้งความสดใส แถม inner ยังจัดเต็มตั้งแต่แบเบาะขนาดนี้ เห็นทีอีกหน่อย แฟนๆ คงได้ทำป้ายไฟ ต้อนรับว่าที่ซุปตาร์คนใหม่ น้องกวินลูกชายแม่ริต้าแน่นอน ขอขอบคุณภาพกรณรงค์เดชศรีริต้าเจนเซ่น ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ